ก็อยู่ที่ไหนเราอะตอนเนี้ย
อยู่จันทบุรีหนองบัวหนองบัว
โอ้ อยู่ หนองบัวเคยมาเลย
เคย
เคยมาบิณฑบาตอ่ะ โอ้ ชุมชนเขาเรียกว่าชุมชนขนมแปลกที่นี่ ก็มาหาของกินได้นะครับวันเสาร์อาทิตย์ อย่ามาหลังเที่ยงนะฮะตลาดวายแล้ว ก็จะมีพวกขนมที่แบบว่าไม่ค่อยได้กินไม่ค่อยได้เจอ ขนมอร่อยอร่อยนะครับที่ชุมชนขนมแปลก ก็มีทั้ง โอ้เยอะเยอะจริงๆต้องมาดูเอง รับรองได้ว่า ไม่ค่อยเจอหาไม่ค่อยเจอที่ไหนนะหากินยาก เช่นขนมอ่าขนมถ้วยลิงอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ ขนมต้มต่างๆนะขนมน้ำตาลนะครับเยอะข้างในฮะ ข้างในมีท่าน้ำด้วย ก็ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ กับชุมชนขนมแปลก เจโซเราอยู่ที่ไหนครับตอนนี้ เอาดิเอาดิเอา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 
ขนม
เชียงใหม่มั้ง
อะไรของแปลก
เออของแปลก
แปลกไหม
แปลก อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่บ้านขนมแปลก ควายลิง
<laughs> ขนมควยลิงไม่ควายลิง
มัน
เราอยู่เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ตลาดขนมควยลิง
เออเอออยู่ที่ไหนนะเราอยู่ที่ไหนนะ อยู่จันทบุรี
คุณอยู่ไหนคะ
นั่น
<laughs> นั่นไง
นั่นไง
กูว่าแล้ว
อากาศดี
มึงต้องตอบอย่างนี้
อากาศดีครับอากาศดีที่นี่อากาศดีมากๆเลยก็เชิญชวนทุกคนนะครับช่วงนี้ก็อากาศแบบดีมากนะครับ
อืม
อย่าอยู่บ้านนะฮะให้มาเที่ยวชุมชนขนมแปลกกันเสาร์อาทิตย์
อืม
อากาศดีดีดีเยี่ยมครับ บ๊ายบาย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ตลาด ของแปลกขนมของแปลก อยู่ที่ไหนคะ
ที่ตลาดขนมแปลก
ชื่อขนมแปลก
แปลก
โซเชื่อไหม ว่าร้านเนี่ยช้างไม่กล้าเดินผ่าน
เพราะอะไรอ่ะ
อ้าวขนมยังแดกงาเลย ช้างจะเดินผ่านยังไงเออเดินผ่านไปได้งาด้วนหมดอะ <laughs> โดนแดกงาครับปูแดกงาเออ ขนมแดกงา
สองกล่อง
เป็นไงรสชาติเป็นไงฮะ
อร่อยอร่อย
อร่อยนะ
อร่อย
โอเค ก็มาครบงาครับ
หอมงา
ใช่ระวังระวังรถด้วยนะคะ อะไรฮะ อะไรอ่ะ
ขนมขนม
ขนมอะไรอ่ะ
อะไร
ขนมอะไร
ขนม
ขนมอะไร
ขนม
ต้มกล้วยนะครับ
ขนมตามป้ายเลยค่ะ
เออเจ๊มะลิของแท้เลยนะเจ๊มะลิท่าเรือนะครับ
อ่านอ่านอ่านนะคะขนมตามป้าย
มานี่คนถ่ายยูรูปเยอะมาก
ได้ แต่มันจะแข็งเลยนะคะ ถ้าเป็นหมูสับ มีตัวเดียวด้วยนะกะว่าจะมีสองตัวยังเหลือไว้กินตัว เพราะว่าเขาน้อยกว่าจะ
มาจากวันไหน ได้ยินไหมแม่พูด อาเตียงไหมคะ
มาจังไหมจ้ามาจังค่ะ
ฝากลูกสาวด้วย